เรามีสีส้มของแบรนด์นี้ กูจะใช้แบรนด์นี้ และกูจะทำลุคนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเบียร์ในสภาพหน้าสดจริงๆจังๆนะคะ คือวันนี้นะตื่นเช้าแสงดีมากนะคะ ช่วงนี้ไม่ทำอะไรก็คืออยู่บ้านดูหนังกับลูกนะคะ ไม่มีอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาทำ how to นะคะลุคที่แบบ แต่งง่ายๆอะไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำลุคอะไรนะ ก็คือแบบประมาณว่าอยากจะทำออกที่แบบตาสีฟ้า แต่งตาสีน้ำตาล เอาเป็นว่าลุคสายฝอเบาๆแล้วกันนะคะ ที่แบบแต่งง่ายๆเลยอุปกรณ์ไม่เยอะของไม่เยอะเลยทุกคนค่ะ ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ไม่เยอะค่ะ แค่นี้พอนะคะทุกคนค่ะ <coughs> เสียงหายเสียงไปหมดแล้วอะแต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเริ่มขั้นตอนการแต่งหน้าและเริ่มขั้นตอนการลงรองพงรองพื้นอะไรบ้าบอคอแตกนะคะ เราจะใช้อ่าเซรั่มบำรุงก่อนนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งเบียร์ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นของ Smooth E นี่เลย Smooth E Glow นะคะทุกคนค่ะ ตัวนี้นะคะใช้ก็จะหมดแล้วนี่จะหมดแล้ว ตัวนี้นะคะเบียร์ว่าเขาให้ความชุ่มชื้นในให้ผิวอะดีมากเลยนะคะ แล้วก็ รอยแผลเป็นพวกรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้นะคะ แต่ชอบที่เขาแบบช่วยลดริ้วรอยได้ดีมากอะไรประมาณนี้ อะไรคะลูก มองไหมคะ <laughs> อยู่บนห้องนอนค่ะวันนี้นะพอดีห้องนอนแสงดีมากนะคะ ก็เลยมาตั้งแสงอยู่ มาตั้งกล้องอยู่บนห้องนอนเออนะคะ อาจจะมีเสียงทีวีแทรกนิดนึงเพราะว่าลูกสาวเปิดทีวีดูอยู่นะคะ ก็อย่าตกใจไปค่ะ น้ำมูกไหลค่ะ ช่วงนี้ก็โควิดนะคะ สิบเก้า นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ออกจากบ้านไม่ได้ก็อยู่บ้านดูหนังวนไปค่ะ นี่เลยนะคะ ถ้าไม่อยากดูหนังและอะดูหนังเบื่อแล้วไม่รู้จะดูอะไรก็มาดูเบียร์ก็ได้นะคะ ที่ช่อง YouTube I'am fongbeer นะคะทุกคนค่ะอ่ะอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็น Smooth E ทุกคนตะขาตัวนี้เป็น Smooth E Cream นะคะ ที่เบียร์ใช้นะคะ ทุกวันเช้าเย็นเลยนะ ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องรอยแผลเป็นนะคะ แล้วก็ถ้าเบียร์เป็นสิวอักเสบอย่างเงี้ยเบียร์จะทาตอนเย็นนะ แล้วตื่นเช้ามาสิวเนี่ยยุบเลยทุกคนค่ะ คือดีดียุบนี่ไม่ใช่แบบยุบไปเลยนะ คือแค่แบบสิวที่มันอักเสบอยู่เนี่ยมันก็หายอักเสบอะไรอย่างงี้ เออ ประมาณนั้น ใช้จะหมดแล้วแหละ อันนี้ซื้อจากเซเว่นนะทุกคนร้อยกว่าบาทเองเนี่ย ตอนแรกก็ได้มารีวิวก่อนนะ ได้มารีวิวแล้วชอบไง ก็เลยกลายเป็นว่าใช้ประจำเลย อันนี้เบียร์พอดีเบียร์เป็นคนที่ผิวไม่ได้มันมากนะคะ ก็เลยสามารถทาได้ทั่วหน้าเลย แต่ถ้าใครที่แบบ ผิวแห้ง เอ้ยไม่ใช่ เบียร์เป็นคนที่ผิวแห้งแต่แห้งไม่มากนะคะ เบียร์ก็เลยทาได้ทั้งหน้า เออ แต่ถ้าใครที่ผิวแบบ อ่ามันมากอะไรเงี้ย ก็ทาเฉพาะจุดก็ได้เฉพาะสิวอะไรเงี้ยที่ต้องการให้เขาลดรอยดำรอยแดงอะไรเงี้ยนะคะ แต่เบียร์ไม่มีปัญหานะทาคอด้วยทุกคนค่ะโอ้ย อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ บำรุงริมฝีปากค่ะทุกคนค่ะ ด้วยลิปตัวนี้เลยเป็นลิปบาล์มนะคะ ได้มาจากเอ่อการ ได้มาจากร้านแลบนะทุกคนค่ะ นี่เลย อันนี้ใช้ดีมาก ได้มาจากคำแนะนำของเพื่อนค่ะ หอมค่ะ ของเบียร์ใช้เป็นกลิ่นแอปเปิลนะทุกคนค่ะ ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้ว่าร้อยยี่สิบห้าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ หอมน่าจุ๊บว่างั้น เออ เป็นกลิ่นแอปเปิลนะตัวเนี้ย อ่ะ ปิดไม่ได้อีก เอ้า ปิดสิ
ขอดูหน่อยได้ปะ
ได้ค่ะ เอาไปดูสิคะ ทาได้นะ อ่ะ พอเราลงครีมบำรุงเสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ รอให้ครีมบำรุงเสร็จสักครู่นะคะ แล้วก็ลงครีมกันแดดต่อได้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้เบียร์ขี้เกียจลงครีมกันแดดอะไม่ลงได้ปะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะก็อยู่แต่ในบ้านนี่แหละ แต่งหน้าอยู่บ้านให้มันสดชื่นนี่แหละทุกคน ก็ โอ๊ยฉันเกลียดหน้าม้าอ่ะ ก็ ไม่ลงครีมกันแดดแล้วกัน เพราะว่าใช้ อ่านี่นะคะ เบียร์จะใช้เป็นแป้งตัวนี้ เพราะว่าเขาผสมครีมกันแดดนิดนึง เพราะว่ามันก็ไม่ได้ออกไปไหนเนาะ แล้วอย่างวันนี้ ถ่ายคลิป แล้วที่ขา ไอไอที่ใส่หัวยูนิคอร์นอยู่ไหนอะไอที่เวลาเราคาดคาดผมขึ้นอะ เห็นป้าเอามาให้เอามาหน่อย อ่ะ ลงรองพื้นนะคะ เบียร์จะใช้เป็นตัวซองนี้เลยนะคะ เป็นของ Maybelline นะจ๊ะ เห็นไหมอืม ใช้ตัวนี้เลยนะคะ Maybelline New York Fit Me นะคะ เป็นเบอร์สองสองแปดสำหรับผิวสองสีนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ายูนิคอร์นมามามาเร็วขอบคุณค่ะ อืม
Thank you.
อืม ใส่ยูนิคอร์นเข้าไปค่ะ อ่า ชูฟประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็เบียร์จะลงรองพื้นไปเลยนะ รองพื้นในวันนี้เบียร์จะไม่ได้ลงเยอะนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะแต่งเบาๆนะคะ ทุกคนค่ะแต่งอยู่บ้านนั่นแหละ ไม่ต้องแต่งหนักมาก เพราะฉะนั้นก็บีบออกมาแค่นิดเดียว จะใช้รองพื้นเฉพาะในส่วนที่เอาไว้ให้ปกปิดนิดหน่อยบางๆ พอทุกคนค่ะ ตรงนี้นะคะที่เบียร์อยากจะให้ปกปิดแล้วก็ใต้ตาอะไรอย่างนี้ อืม เออมันก็เกือบทั้งหน้าแล้วเนาะลูบไปลูบมา แล้วก็ใช้มือเกลี่ยเลยทุกคนค่ะไม่ต้องไปนั่นอะไรมาก อันนี้คือเป็นแบบ วันนี้ที่มาทำให้ดูนะคะ เป็นการแต่งหน้าแบบที่ทำจริงๆเลยเนี่ยทำแบบนี้จริงๆทุกวันเลย อืม แบบนี้แหละ ของที่ใช้ก็คือเป็นของที่ใช้จริงๆทุกวันเลย เออ ประมาณนี้ทุกคน คือตัวนี้มันใช้นิ้วเกลี่ยมันง่ายที่สุดแล้วอะสำหรับเบียร์นะ ความรู้สึกเวลาที่ทารองพื้นหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้นิ้วเกลี่ยมันจบอะมันง่ายสุดเลย มันไม่ต้องไปแบบพ่นนงพ่นน้ำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เรารู้น้ำหนักมือของเราเองนะทุกคนค่ะ ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความถนัดเนาะ อ่ะ มันก็จะให้ความแบบเบาๆ แค่นี้เอง ไม่เยอะเลยทุกคนค่ะ แล้วก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ สีที่ใกล้เคียงกับผิวหรือแบบคล้ำกับผิวหน่อยก็ได้ อ่ะเนี่ยเอากลบรอยสิวที่มันรบกวนใจเพื่อนๆอยู่นะคะสำหรับเบียร์จะมีตรงนี้นิดนึง สิวไม่ค่อยเยอะทุกคนค่ะ แต่ว่ามันจะชอบเป็นสิวแบบเวลาก่อนที่จะเป็นประจำเดือนอย่างนี้ แบบสิวแม่งโคตรชอบขึ้นเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะใช้สีที่สว่างขึ้นมาหน่อยนะคะ ทาตรงใต้ตานี้นะคะ ให้ใต้ตาของเรามีความแบบพุ่งขึ้นมา ใต้ตาไม่โบนั่นเองนะจ๊ะ นิดเดียวเบียร์เป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าหนักนะทุกคนค่ะ ใช้นิดเดียวจริงๆเนี่ยแค่เนี้ยอะเนี่ยแค่เนี้ยเหมือนไม่ได้แปะเลยนะแต่แปะนิดเดียวเออประมาณนี้คอนซีลเลอร์ใช้ยี่ห้อที่เพื่อนๆมีเลยนะคะ ส่วนของเบียร์ใช้เป็นของอาร์ตี้นะหน้าตามันก็จะยับเยินนิดนึงเพราะว่าใช้มานานแล้วซื้อมานานแล้วคือใช้คุ้มจริงๆเนี่ยใกล้จะหมดอายุแล้วมั้งเนี่ยเกือบจะสองปีแล้วเนี่ยจะต้องทิ้งละต้องพยายามใช้ให้หมดเพราะเป็นคนที่ใช้พวกคอนซีลเลอร์ไม่เปลืองนะคะเพราะว่าโชคดีที่เกิดมาพวกรอยดำรอยแดงรอยสิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะแล้วก็ ตบด้วยแป้งเลยจ้ะสำหรับแป้งนะคะก็เบาๆเบียร์จะใช้โบะเข้าไปค่ะ ส่วนแป้งที่เบียร์ใช้นะคะเบียร์ใช้เป็นของ L'Oreal นะคะทุกคนค่ะตัวนี้เลยนะเป็นตัวที่ควบคุมความมันได้ดีนะคะซึ่งหน้าเราก็ไม่ได้มันอะไรขนาดนั้นพอใช้เข้าไปแล้วก็ไม่มันเลย <laughs> คือดีมากเออ อ่ะแค่นี้พอนะคะเบาๆจ้ะทุกคนจ๋า อืมก็จะได้หน้าประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเบียร์จะมากันที่คิ้วเลยละกันเป็นคนที่แต่งหน้าแล้วจะเป็นคนที่วุ่นวายกับคิ้วนานที่สุดเพราะว่าเห็นไหมขนคิ้วโคตรเยอะเลยพอเวลาที่ขนคิ้วเยอะนะทุกคนค่ะมันเขียนยากมากเลยเออบอกก่อนนะคะว่าเบียร์เองก็ไม่ได้เป็นคนที่แต่งหน้าเก่งอะไรขนาดนั้นนะคะคือแค่แต่งให้ตัวเองอ่ะพอได้นะคะพยายามที่จะฝึกให้เก่งขึ้นนะคะทุกคนค่ะก็พยายามอยู่นะเก่งขึ้นตอนไหนนะเดี๋ยวจะมาทำคลิปแต่งหน้าบ่อยๆนะทุกคนค่ะคือไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเฮ้ยเห็นบอกว่าแต่งหน้าสวยนะทำไมถึงไม่ยอมทำ how to แต่งหน้าให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้คือจะบอกว่าก็แต่งสวยก็แต่งได้แค่ลุคเดียวนี่แหละทุกคนคือพยายามฝึกให้ได้หลายๆลุคแล้วก็อยากจะมาทำให้เพื่อนๆดูอยู่นะคะทุกคนค่ะนั่นแหละเมื่อไหร่ที่เบียร์เก่งขึ้นแต่งหน้าได้หลายลุคขึ้นเมื่อไหร่เบียร์จะมาทำให้ดูเยอะๆนะจ๊ะวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน <laughs> ไม่ต้องสงสัยเลยว่ายิงเหรอทำไมไม่ยอมทำสักทีคือก็ทำได้แค่หน้าตัวเองนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ได้แค่แบบอะไรที่เราแต่งประจำมันเราจะทำได้เว้ยส่วนคิ้วอ่ะเบียร์จะใช้ตัวฝุ่นนะคะลงไปนิดเดียวก็พอเพราะว่าคิ้วมันก็ดกอยู่แล้วนะคะลงไปเยอะกว่านี้มันจะทำให้หน้าเบียร์ดุมากคือก็ไม่ได้เก่งจริงๆพยายามทำแล้วแหละอะได้แค่นี้อะพอแหละแค่นี้พอนี่สั่ง ไลน์ แมน มานะเนี่ยเดี๋ยวต้องลงไปรอเดี๋ยว ไลน์ แมน มาเดี๋ยวต้องวิ่งลงไปก่อนเดี๋ยวอาจจะต้องพักกล้องก่อนนะจ๊ะหางคิ้วนิดนึงอะประมาณนี้อ่ะ ไลน์ แมน โทรมาแล้วรับสายแป๊บ มาต่อกันค่ะนี่เมื่อกี้แอบไปกินข้าวมานะคะพอดีสั่ง ไลน์ แมน มาจ้ากินข้าวเสร็จแล้วต่อกันค่ะเมื่อกี้นี้เรายังอยู่ในคิ้วอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่ในคิ้วต่อไปนะคะเยอะอะไรมากมายแต่ว่าเติมยากมากบอกเลยเพราะว่าใส่เข้าไปทีไรมันไปเกาะอยู่ที่ขนคิ้วหมดเลย อ่ะแค่นี้พอแล้วนะคะทุกคนค่ะอ่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เบียร์ก็จะใช้มัสคาร่าคิ้วนะคะทุกคนค่ะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ อ่าอ่านว่าอะไรอะจีน่ากลิมเหรอ เออนั่นแหละของยี่ห้ออะไรไม่รู้ไม่รู้จักนะคะ <laughs> ซื้อมานานแล้วเหมือนกันนะคะ นี่เลย ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้มัสคาร่าคิ้วหรอกค่ะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยขนคิ้วมันค่อนข้างจะเยอะแล้วเวลาที่ มันเยอะมากๆอะค่ะคิ้วมันชอบตกลงมาข้างล่างก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้มัสคาร่าคิ้วเพื่อที่จะล็อกขนคิ้วไม่ให้มันตกลงมาข้างล่างนั่นเองนะคะเดี๋ยวก็จะปัดนิดหน่อย นะคะ บริเวณหัวคิ้วนิดนึงนะคะ แค่นี้พอนะคะ แล้วก็จะใช้ตัวแปรงที่มันเป็นแบบนี้ค่ะ แปรงปัดคิ้วแบบนี้นะคะ ปัดเซตเขาอีกทีนะคะ ว่าอยากให้เขาไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้เนาะ ตรงหัวคิ้วเนี่ยจะชอบที่มันตั้งๆแบบเนี้ย เออ วันนี้เป็นการแต่งหน้าได้มั่วมากอ่ะ เออ ประมาณนี้พอนะ เห็นไหม มันหนามากเลยทุกคนค่ะนะ เพื่อนๆคนไหนมีวิธีแก้ขนคิ้วเยอะๆ แล้วให้มันแบบสวยๆแบบนี้ หรือว่ามีร้านไหนที่มันแบบราคาไม่แรงมาก แล้วก็สามารถทำให้คิ้วมันดูดีได้มากกว่านี้ค่ะ แนะนำเบียร์หน่อยนะคะทุกคนค่ะ คือแบบมีปัญหากับคิ้วเนี่ยมาตลอดเลย คือแบบถ้าจะให้ไปทำแพงๆก็ไม่ไหวเนาะ คือบางทีแบบเจอร้านแว็กคิ้วอย่างเงี้ย แว็กขนแต่งขนคิ้วแบบเนี้ยพันสองพันเขาเรียกอะไรวันนั้นไปดูแบบพันแปดพวกคิ้วอีกน้อง คือมันแพงมากบางทีเราก็ทำใจไม่ได้ไง ก็ต้องกลับมาทำเอง แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเละบ่อยมากนะคะ อันเนี้ยนะคะบางทีในช่วงที่เบียร์ทำคิ้วพังๆเละๆเนาะ เบียร์จะใช้อายไลเนอร์ที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ วาดวาดเส้นเติมเส้นอะไรนิดนึง ต้องเบามือนะคะ ขั้นตอนนี้เพราะว่าพังหลายรอบแล้วนะคะอ่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ตาเลยนะคะ อ่ะวันนี้นะคะ ตานะคะเบียร์จะใช้เป็น palette เป็นเซตอย่างนี้เลยของ Sephora นะคะทุกคนค่ะ ซึ่งซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เพราะว่า เนี่ยมันมีแบบเยอะเยอะมากอย่างนี้เลยทุกคนค่ะ คือเยอะจริงๆนะคะ ถือว่าคุ้มเลยนะ เพราะว่ามีสองฝั่ง ฝั่งนี้มีลิปมีอะไร เออ พวกแบบพี่ๆหน้าแบบพวกพี่ๆ beauty blogger ชื่อดังเขาคงจะรีวิวไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเบียร์ก็จะไม่พูดอะไรมากนะคะ วันนี้นะเบียร์จะใช้แต่งหน้าเป็นโทนสีน้ำตาลหน่อยเนาะ อืม เพราะว่าตาสีฟ้าแล้วนะคะ อ่ะ เบียร์จะใช้ตรงสีนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เขาไม่ได้มีชื่อสีไว้ให้อ่ะ ตรงนี้นะคะ สีมันจะออกแบบส้มๆ เนื้อๆนิดนึงนะคะ ทาให้ทั่วบริเวณเปลือกตาเลยนะคะ จะใช้นิ้วนะคะ ทุกคนค่ะ ทาให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ทำไมถึงไม่ใช้แปรง เพราะว่าถ้าเราแต่งหน้าเองที่ไม่ต้องเป็นทางการมากอะ่ะ เบียร์จะไม่ใช้แปรง ขี้เกียจ คือจะใช้น้อยมาก คือมีแปรงแบบเป็นสิบสิบด้าม สิบสิบแท่งเลย แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้มือ เพราะว่ามันสะดวกทุกคนอย่างที่บอกว่าเรารู้น้ำหนักมือของเรา มันก็แล้วแต่คนชินนะเนาะ ใครชินแปรงก็ใช้แปรง ใครชินมือก็ใช้มือนะคะ อ่า นี่นะคะ พอใช้สีนี้ทาให้ทั่วเปลือกตาแล้วนะคะ เบียร์ก็จะใช้สีที่มีความเข้มขึ้นมานิดนึง โอ๊ย ใช้สีที่มีความเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ข้างๆกันนี่แหละทุกคน นี่เลยนะคะ สีนี้นะจ๊ะ ทาไปที่บริเวณหางตา ตรงนี้แค่ครึ่งตาพอนะคะ เบียร์จะใช้แปรง ตัวนี้ทุกคน กลมๆแบบนี้นะคะ อ่า จุ่มที่สีนั้นเลยนะ จุ่มนิดนึงแล้วก็เขย่าออกนิดนึงนะคะ เอาไว้บริเวณหางตานะทุกคนค่ะ แล้วก็เกือบๆถึงครึ่งตา เวลาที่จุ่มก็พยายามสะบัดสะบัดแปรงออกนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมาตกอยู่ตรงแก้มเราหมดเลย แล้วก็ทาใต้ตาด้วย เออ ประมาณนี้ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ทุกคน ใหญ่มาก โอ้ ตกใจ <laughs> นี่คือการแต่งหน้าไม่เก่งจริงๆ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันจ้ะทุกคนค่ะ อ่า เราก็จะได้ตาประมาณนี้นะคะ เราจะใช้แปรงที่แบบสะอาดสะอาดนะคะ พยายามเกลี่ยเกลี่ยให้สีเขาฟุ้งๆนิดนึง จะได้ไม่เป็นก้อนมากมายมากไปนะทุกคนค่ะ บางทีมันก็เป็นก้อนแล้วมันก็จะดูแข็งๆเนาะ มันก็จะดูไม่โปรนะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนโปรนะ แต่จริงๆก็ไม่ได้โปรอะไรหรอกค่ะ มั่วๆไปวันๆ แต่ก็พอได้อยู่นะคะ แล้วเบียร์จะใช้แปรงที่มีหัวแบบกลมๆประมาณนี้ อ่ะ นี่นะคะ จุ่มไปในสี จิ้มไปที่สีน้ำตาลเข้มนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นไหม อ่ะ เอาสีนี้นะคะ โอ้ พาเลตมันใหญ่มากเลย มันใหญ่มันคุ้มก็จริงนะ แต่เวลาที่เอามาทำรีวิวมันยกค่อนข้างยากมากเลย เลอะเทอะสุด อ่ะ จุ่มแล้วก็เคาะออกนิดนึงนะคะ ไม่งั้นจะตกเนาะ ตกเต็มแก้ม อ่ะ แล้วอันนี้เอาไว้ตรงหางตาจริงๆเลย แบบนี้นะ ทำตามนะจ๊ะ พยายามเกลี่ยเบาๆ ถูเบาๆนะคะทุกคนค่ะ ไม่ต้องไปทำแรง เพราะว่าถ้าเราไปจิ้มแรงมากอ่ะ เราจะเกลี่ยไปไหนแบบจะทำให้เขาไปที่อื่นอ่ะยากมากเลยทุกคนค่ะ แล้วเราจะใช้สีที่เป็นแบบอ่ะทองทองแบบนี้นิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะเงาๆแบบนี้นะคะ ทาไปที่หัวตานะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้นะคะ พยายามเกลี่ยให้เขาฟุ้งๆนะคะ ทุกคนค่ะ มันจะได้ไม่เป็นก้อนนะทุกคน เออ ประมาณนี้นะคะ ใต้ตาแล้วนะคะ จบจากขั้นตอนตา ทาอายแชโดว์ <coughs> สำลักน้ำลาย ทาอายแชโดว์เสร็จแล้วนะคะ เบียร์จะใช้เป็น inliner นะคะ ของ Beauty Buffet นะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลย ตัวเนี้ยที่ชอบเพราะว่าชอบใช้อันนี้มาก ทุกคนบอกเลยเพราะว่าราคาไม่แพงนะ ถ้าจำไม่ผิดอะซื้อมาแค่ร้อยกว่าบาทนะ ยิ่งตอนที่ไปซื้อมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะ โคตรดีเลยนะคะ แล้วเหลาได้แบบง่ายเลยแล้วคือแบบว่าตอนแรกอะที่เราทาไปแล้วอะในตอนนั้นอะก็พยายามอย่าเพิ่งกระพริบตานะคะ ทุกคนค่ะ ข้อเสียของเขาคือถ้าเขายังไม่แห้งแล้วเรากระพริบตาคือเลอะเทอะเละเทะเลยทุกคนค่ะ แต่ถ้าเรารู้หลักเขาแล้วอะทุกคน เวลาที่ทาไปแล้วอะเราจะรอให้เขาแห้งนิดนึง พอมันแห้งแล้วมันอยู่ได้ทั้งวันเลยคือดีงามมาก อ่ะ ขอใช้สมาธิในการเขียนอีไลเนอร์นิดนึง อ่ะ เห็นไหม พอเรากรีดอินไลเนอร์แล้วนะคะ ตาของเราก็จะมีความแบบไม่โล้นจนเกินไปนะคะ จะแบบเฮ้ยขนตาตาหนามากเลยอะไรอย่างนี้ อย่าเพิ่งกระพริบตาแรงนะทุกคน เพราะว่าถ้าน้ำตาไหลปุ๊บนี่เละเทะเลยนะจ๊ะ อืม เรียบร้อยค่ะ ตาล่างนิดนึงทุกคน ตาล่างนี้พยายามเบามือให้ที่สุดเลยนะ ใจเย็นให้ที่สุดเลยทุกคน ตาล่างนี้กรีดแค่ถึงตรงนี้พอนะคะ ไม่ต้องให้เขามาลึกนะคะ เพราะว่าเราทาตาสีฟ้านะคะ เราจะทำให้ตาของเราเนี่ยมีความคมสักนิดนึงนะคะ เราจะใช้แปรง เราก็จะได้ตาออกมาประมาณนี้นะคะ เห็นไหมพอกรีดอายไลเนอร์แล้วนะคะ จากตาโล้นๆนะคะ ที่มีลูกตาสีฟ้ามันก็จะมีความคมขึ้นมานิดนึงแล้ว แล้วเราก็จะใช้อายไลเนอร์นะคะทุกคนค่ะ เบียร์จะใช้เป็นของ Mistine Super Black ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้ใช้ดีมากแนะนำเลยนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่บอกว่างบน้อยแล้วหาอายไลเนอร์ที่ติดทนอยู่ตัวนี้เลย ตัวนี้ติดทนกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากนะคะ ถ้าไม่ใช้แบบ remover ล้างก็ล้างไม่ค่อยออกนะคะ กรีดเลยค่ะ เราจะไม่กรีดออกมาเยอะมากนะคะทุกคนค่ะอ่ะเติมหางแค่นิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะนะคะ อายไลเนอร์เบียร์จะกรีดประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าวันไหนเบียร์อยากได้เวอร์ๆหน่อยเบียร์ก็จะกรีดหางเชิดขึ้นอุ้ยเลอะแก้มงานงอก ไม่ต้องเช็ดนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวลองให้แห้งแล้วเราค่อยเช็ดออกทีเดียวเนาะกรีดอายไลเนอร์เรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะมา เคลียร์ตรงที่เราทำเลอะนิดนึงเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะประมาณนี้นะคะ จบจากการกรีดอายไลเนอร์แล้วนะจ๊ะเราก็จะมาดัดขนตาปัดมัสคาร่ากันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้แบบแน่นเลยก็ติดขนตาปลอมก็จะแน่นเลยแต่ว่าเบียร์ไม่ติดนะคะเพราะว่าติดไม่เป็น <laughs> ไม่ไม่สำหรับนะคะลุคนี้ส่วนใหญ่แล้วเบียร์จะไม่ค่อยติดขนตาปลอมนะคะเพราะว่าไม่ค่อยชอบติดขนตาปลอมสักเท่าไหร่นะคะ เอออ่ะมีใครสอนหลักสูตรติดขนตาปลอมไหมเนี่ยเอาจริงๆนะเวลาที่แต่งหน้าไม่ค่อยติดขนตาปลอมเลยเพราะฉะนั้นก็จะไม่เก่งในเรื่องการติดขนตาปลอม เออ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 อ่ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วเราก็จะมาปัดมัสคาร่ากันนะคะเบียร์จะใช้เป็นของ Sivanna Color นะคะทุกคนค่ะเป็นมาสคาร่าที่มีสองหัวสองด้ามแบบนี้นะคะ มาสคาร่านะคะแนะนำให้เปิดซื้อมาแล้วให้เปิดทิ้งไว้เลยหนึ่งคืนเวลาที่เขาแห้งแล้วเวลาที่เราปัดอย่างเงี้ยมันจะไม่ทำให้ขนตาของเราหนักแล้วมันจะไม่ตกลงมานะคะทุกคนค่ะอันนี้เป็น trick เลย ชูบ ขนตาเด้งมาก นี่ขนาดไม่ได้ติดขนตานะเนี่ยนะทุกคนอ่ะปัดขนตาล่างนี่จ้ะแล้วก็ใช้มาสคาร่าตัวเดิมนี่แหละค่ะเราจะเอามาทำการปัดที่หัวคิ้วของเรานะคะให้มีความฟุ้งขึ้นมาอ่าเราก็จะได้ลุคแบบฝอมากขึ้นนะคะ อืมฝอสุดอะชุบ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 ไปนะคะเบียร์จะทำการ shading นะคะให้หน้าเล็กลงนะคะอันนี้จะใช้เป็นของซีเวนานะคะแล้วก็ใช้แปรง ที่มีหัวแบบนี้นะทุกคนตัดตัดนิดนึงนะจุ่มไปที่สีน้ำตาลนิดนึงนะคะแล้วก็ปัดไปที่ขอบแก้ม อ่ะ สองข้างนะคะพยายามปัดปัดให้เบาๆมือนะคะทุกคนขาไม่ต้องแรงมากเพราะว่าเดี๋ยวจะตกใจเอาขอให้เห็นเป็นกรอบหน้านะคะอ่ะเห็นไหมหน้าเราก็จะมีกรอบขึ้นมาทันทีเลยจ้าเห็นไหมเออประมาณนี้นะคะหมวกนิดนึง ส่วนปัดแก้มเนี่ยเบียร์จะใช้ใน palette ของ Sephora นะคะฮึบอ่ะใช้สีนี้นะคะทุกคนค่ะโอ๊ย <laughs> เนี่ยมันใหญ่เนี่ยมันชอบหล่นลงมาแบบนี้อ่ะเบียร์จะใช้สีนี้นะคะทุกคนค่ะ อ้าวไม่ใช่อ่ะตัวนี้เออ ปัดแก้มค่ะเวลาที่เบียร์ปัดแก้มนะคะเบียร์จะชอบปัดตรงบริเวณโหนกแก้มแบบนี้นะจะออกสีส้มนิดนึงนะคะอันนี้จะไม่แบบ ส้มชมพูนิดนึงอะไรอย่างงี้จะไปชมพูก็ไม่ชมพูจะไปส้มก็ไม่ส้มอ่ะก็จะออกลุคแบบธรรมชาติผิวสุขภาพดีนิดนึง อ่าเราได้สีแก้มมาแล้วนะคะต่อไปเราจะทำการไฮไลท์นิดนึงนะคะวันนี้ไฮไลท์นะคะเบียร์จะใช้เป็นของตัวนี้นะคะ Merrezca นะคะก็ใช่ปะเออนั่นแหละมันก็จะมีความแบบเละเทะนิดนึงนะคะเพราะว่าเราใช้มานานแล้วนะคะเบียร์จะใช้สีนี้เนาะปัดไปบริเวณนี้เลยค่ะเบาๆพอนะ ก็จะมีความแบบพุ่งขึ้นมาเลยเห็นไหมจมูกจมูกอ่ะปัดหน้าผากนิดนึงนะคะเพื่อให้หน้าผากมีความโหนกนูน โอ้ my god ดีมากเห็นไหมตัวนี้คือเบียร์ชอบเม็ดสีไฮไลท์เขามากเลยนะคะมีความละเอียดมากเห็นปะ ปากนิดนึงนะคะเพื่อความปากเจอ อ่ะ เรียบร้อยแล้วจ้าต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทาปากนะจ๊ะ ทาปากนะคะเบียร์จะใช้ของอะไรวะจำไม่ได้แล้วอะเป็นรูปแมวอะทุกคนจำไม่ได้อะอ๋อเป็นของ Ashley เออตัวนี้นะคะเป็นลิปสติกนะคะออกเป็นส้มนูดนิดนึงนะคะตัวนี้เลยตัวเนี้ยมันไม่ค่อย matte นะทุกคนมันจะออกครีมครีมนิดนึงเรียบร้อยแล้วนะคะตาสีฟ้านะคะอ่ะเดี๋ยวจะขอตัวไปทำผมสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเม้าท์มอยกันต่อนะจ๊ะก็ไปทำผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็สำหรับลุคนี้นะคะเป็นลุคที่เบียร์แต่งประจำนะคะก็จะเป็นลุคประมาณนี้แหละทุกคนค่ะเออก็ทำได้ประมาณนี้นะคะถ้าใครนะคะเห็นแล้วเนาะอยากทำตามนะคะก็ลองไปทำดูได้นะคะซึ่งบางทีอ่ะสินค้าบางอย่างเมคอัพบางอย่างนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตามเบียร์ทุกอย่างก็ได้นะคะคือที่บ้านมีอะไรอย่างเงี้ยเออสีมันคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลองเอามาแบบอ่ะเอามาทำตามดูได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อตามทุกอย่างนะคะเพราะบางทีเวลาที่เบียร์ดูรีวิว how to การแต่งหน้าของคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเบียร์ก็ไม่ได้ซื้อตามเขาทุกอย่างนะคือแบบเอ้ยบางทีเขาบอกสีส้มของแบรนด์นี้แบรนด์นี้แต่ว่าเรามีสีส้มของแบรนด์นี้กูจะใช้แบรนด์นี้และกูจะทำลุคนี้อะไรประมาณนี้ทุกคนค่ะไม่จำเป็นต้องซื้อตามทุกอย่างนะคะก็สามารถสวยได้นะคะทำตามเขาได้เหมือนกันนะคะซึ่งลุคนี้นะมันแต่งง่ายมากนะคะทุกคนค่ะคือ ไม่ต้องอะไรวุ่นวายเลยนะแค่แบบมีตาแก้มปากเออก็ได้ลุคนี้แล้วนะคะลุคนี้เป็นลุคที่เบียร์แต่งประจำทุกวันเลยนะคะมันง่ายมากนะคะแล้วมันก็เบาหน้ามากนะคะ อืมแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ไปนอนทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ